ที่น่าอ่านมาก
มา
หายากมากนะคะ
อุทยานแห่งชาติพิมายนะเพื่อน
ซึ่งเรายังไม่มี
การประวัติศาสตร์พิมาย
เรา เลย
วันนี้วัน
ค่ะสัปดาห์หน้ามีโขนนะคะแล้วซึ่ง
จัดวันเด็กพอดีเนาะ
เราขอบอกว่าสัปดาห์ที่คน
รามเกียรติ์นะคะรามเกียรติ์
ใช่ค่ะตอน
ตอน
ซื้อบัตรจ้ะปะ
สัมมนขา
สมณขา
ก่อเหตุ
ฉัน
อาเพศ
ซื้อแล้ว
อาเพศ
ลงกล่าวใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะไม่ใช่มัคคุเทศก์น้อยนะโรงเรียนอนุบาลสุริยาอุทัยพิมายค่ะ
สุริยาอุทัยค่ะ
ค่ะเต็มไม้เต็มมือไปหมดเลยค่ะ สามแล้วเนาะ โอเค
คนที่สี่
คนที่สี่ค่ะเด็กชายพีรวิทย์ชูแสงค่ะ
พาเพื่อนๆชม
น้องเพเพ่ค่ะ
โดยรวมนะเพื่อนๆนะ
จากโรงเรียนอนุบาลสุริยาอุทัยพิมายค่ะ
เปเป้เจ้าของแบรนด์ พี่หมีสีชมพูค่ะ
ลักษณะหินเหมือนของ พนมรุ้งเนาะ
คนต่อไปนะคะเด็กชายพันเทพสมบัติสวัสดิ์ค่ะน้องใบคูณค่ะ
ไบอันค่ะจากโรงเรียนอนุบาลสุริยาอุทัยพิมายค่ะ
ค่ะ ค่ะ โรงเรียนอนุบาลสุริยาไทยพิมายค่ะ ค่ะ ลำดับต่อไปนะคะ น้องคุณลพัฒน์ทองเจือค่ะน้องจูเนียร์ค่ะ
โรงเรียนสุริยาอุทัยพิมายค่ะ
สุริยาไทยค่ะ ค่ะ
เฮ้ยพี่แพรวหันมาดิสวย
ลำดับต่อไปนะคะ
ว่าทำไมเขา
เด็กชาย สิทธิพลเลิศพินิจค่ะ
จากโรงเรียน
น้องโจโจ้ค่ะ
ไม่เขตมาตู้สวย
จากโรงเรียนอนุบาลสุริยาอุทัยนะ
ไม่เขต
ค่
คะ
ถอยไปอีก
ะโอเค
หันข้างหันข้าง มันเห็นข้างหลังเห็นพี่แพรวด้วย ไม่เขตมายืนฝั่งนี้นิดนึง
ลำดับต่อไปนะคะ พี่ณัฐมนต์ขำอะไรพี่จริงใจค่ะ
อย่างใหญ่เลยนะเพื่อนๆนะ
พี่จริงใจจากโรงเรียนพิมายวิทยาค่ะ
ใหญ่เนาะใหญ่เนาะ
ค่
ใหญ่
มันเห็นแบบทางเดินทะลุไปนู่นเลยนะ
ะ
อืม อย่างใหญ่เลยเพื่อน
แต่ต้องปรับแสงตลอด เย็นสอง
ใหญ่มากเพื่อน
แล้วหนูยิ่งชอบถ่ายรูปนะ เมมเท่าไหร่
ลำดับต่อไปนะคะพี่พิญญาวงศ์ไทยค่ะพี่ชายของเด็กๆค่ะ
โอ้ใหญ่นะ
ใหญ่มากเลย โอ้โหนู่นตัวปราสาทอยู่ด้านในนะเพื่อน
ดูแลคนที่สี่นะคะ พี่นภัสทองน้อยค่ะหรือว่าพี่
อือหืออย่างสวย เป็นบุญตานะเพื่อนๆอยากมานานแล้ว
โอ้สวยมากแล้วมาเวลานี้อ่ะ
แต่ไม่เคยมีบุญ วาสนาโอ้โห
เขาพัฒนาไง
ไปเฟซอยู่ตรงนี้หยุด
เป็นแต่แบบให้แบบนี้แหละ
โอ้โหนนเป็นเมือง อย่างใหญ่มาก อ่า ด้านหลังนะเป็นปราสาทนะเพื่อนๆ ใหญ่นะ โอเค สมบูรณ์มาก
ไหนว่าไม่มาไปนั่งรอในรถนั่นไป ไอ้นั่งรอในรถนู่น
โอ้อย่างใหญ่นู้น ผู้ใหญ่กว่าพนมรุ้งเยอะนะ อันนี้มันไม่ละเอียดเหมือนตัวนั้นเนาะ ไม่หินมันไม่ละเอียดเหมือนตัวนั้นนะ ยังสมบูรณ์มากเพื่อน รอยแต่ได้แต่ถ่ายนะ เพื่อนๆดูชมบรรยากาศเอาเองนะ
เราต้องมาตอนกลางคืนสักวันแล้วแหละ อ้าวหาย อุ้ยตรงนี้สวย เอาไว้ลงตอน อุ้ยตรงนี้สวย เห็นพ่ออ่ะอุ้ยต้นไม้บังนึกว่าพ่ออยู่ตรงไหน
ปราสาทใหญ่มากเพื่อน สมบูรณ์
โอ้เขาเปิดไฟเต็มเลย แต่ว่ากลางคืนก็เข้าได้
กลางคืนน่าจะสวยมาก
สปอตไลท์
เย็นแล้วนะแต่นักท่องเที่ยวก็ยังเข้ามา เยอะนะเพื่อนนะ
เคสมาดูไม่กล้าเข้า
มาไปกราบแกหน่อยมา
มันทึบเกิน
มาเข้ามาพร้อมกันนะแม่
มีพระด้วย แต่สังเกตดูอ่ะ พระพุทธรูปสมัยก่อนไม่ค่อยทำสูงเนาะ
ไม่ใช่โดนตัด
เออหรือเปล่าวะ
อะไรเสียนเหรอ
ที่ไหนไม่รู้มัน
แขน
พระพุทธรูป
พระพุทธรูป
แต่อยู่นี่อยู่ครบเลยเนาะ
ไม่มีแขนเนาะ
เขาไม่ค่อยเก็บไปเหมือนอยู่นี่
เอาเห็นไหมก็ไอ้นั่นแกตอนนี้เขาทวงอันนั่นเนี่ยไง
อุ้ยสวยมาก
เขา
อุ้ยขอบอลลูนไปได้ไม่งั้นเหม็น
ทวงโกลเด้นบอย
อ๋อ
ที่ของลูกพระเจ้าชัยวรมันที่ สร้างนครวัดทีนี้เขาทวงจากสหรัฐเพิ่งได้เมื่อ อาทิตย์ที่แล้วนี่ไม่ได้ยิน ขออนุญาตนะครับ ขออนุญาตนะครับ
แม่มาเดี๋ยวไปถ่ายรูป
ทำผ้าทำอะไรใหม่ ยุคตามสมัย
โอ้ยเนาะ ตรงนี้น่าจะแกน่าจะห้ามหน่อยนะ แกน่าจะห้ามหน่อยนะ ไม่รองเท้าค่ะ
รองเท้าจอด
แม่
นี่เลย
ประตูดูหนูดูประตูแบบฝั่งนู้นกับฝั่งนี้ดูตรง
อุ้ยเลิศว่ะ
ปึ๊บเออป๋าเดี๋ยวให้ผมใส่นิดนึงก่อน แป๊บนึง
อันนี้เหยียบได้
เร็ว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 เจ้าหน้าที่จะเอาทางเอานี้แล้วเดี๋ยวไม่ได้ทำบุญอุตส่าห์มาตั้งไกล มาจากศรีสะเกษนู่นป๋า ไอ้เกือบไม่ทัน เออ
ค่าน้ำมันเขาลูกเอ้ย
อุ้ยมันไปถึงนู่นเลยเหรอ
เออมา
ที่มีแต่แบงค์ยี่นี่แหละ
ครับ อยู่ที่ใจเราได้แหละลูก20ก็ได้มา2 ล้าน แกให้คืน
ถ่ายทุกอย่างเลยอะ
ครับ
ไอโฟนแล้วมันก็อย่างนี้เลย
ครับผม
อุ้ย คืองูเหรอ
อืม
อ๋อ
มา
มีอะไร
มันอยู่กลางเลย
มาแล้วพาเพื่อนเดินให้สุดนะ นู่นเพื่อนๆยังแบบ ตรงนี้เป็นชั้นกลางนะเนี่ย ตรงนี้เป็นจุดศูนย์กลางนะเนี่ย
เออมันเดินเป็นบวกบวกอ่ะ
เออ
มันก็เลย
ไม่สุดสักที
อุ้ยอยากเดินให้หมดเลยอ่ะ
นู่นกว้างนู่นนู่น
แบบชั้นนอกชั้นในอ่ะ
หนูอยากเดินให้หมดเลยอ่ะไปเดินที่หลัง
นู่น
คนลมลื่นอ่ะ
พี่เขตต้องดูว่า
เย็น
ตรงนี้เป็นจุดศูนย์กลางดูไอ้ ระเบียงคดเขาเรียกระเบียงคดไอ้ที่ว่าเขาเพิ่งทำเห็นไหมที่เขาทำนะเขาทำแค่ระเบียงนอกนะ
อืม อืม
ร้อนแต่ลมเย็น
ร้อนตรงไหนวะเย็นจะตาย
ไม่เหงื่อออก
คิดถึงไผเนาะ
หอบบ่แม่นสิถึงไผ
แต่รูปอืม
แล้วประสาทนุนไม่ถ่ายนะแสงดีๆ แม่เอ้ยพ่อ ไหนหนูจะถ่าย MV
แสงมันเข้ามันก็ถ่ายสวย
ตัวจุดโกลเด้นตรงนี้นะน่าจะเป็นจุดศูนย์กลางนะเพื่อนๆนู้นยังอีกนะ ยังอีก น่าจะเป็นตรงนี้น่าจะเป็นแค่จุดศูนย์กลางนะเพื่อนๆแสดงว่า <laughs> เราเพิ่งเดินมาเพิ่งได้ครึ่งของปราสาทนะเพื่อนๆโอ้โหเนี่ย สุดยอดสุดยอดมากเลย พาเพื่อนๆมาดูอีกนะด้านหลังนะ เนี่ยมันเป็นเหมือนเป็นสี่เหลี่ยมเป็น ชั้นนอกเนาะ ชั้นนอกมาชั้นกลางและชั้นในน่าจะมีอยู่3ชั้นนะเพื่อนๆเนาะ กว่าจะถึงตัวปราสาท องค์กลาง ใหญ่มากเพื่อนๆดู นู่นนะผมเดินมาปราสาทองค์ใหญ่ยังนู่นเหลืออีก2ไหม โอเคงั้นเดี๋ยวจะพาเพื่อนๆเดินไปอีกเนาะ จะไปดูว่า <laughs> ให้สุดจริงๆอ่ะจะถึงไหนเนาะ นี่จะเดินเร็วๆนะเพื่อนๆดูแล้วเหมือนจะไม่ทันน่ะ มันจะค่ำเนาะเพื่อนๆเนี่ยผมต้องไปวิ่งของด้วยเนาะ ดูโหยอันนี้ ด้านในเพื่อนดู ปราสาทยังอยู่นู้นเลย ในบ้านยังอยู่นู้นเลยเพื่อนๆนะ ผมเดินเร็วเลยนะ เดี๋ยวไม่ทันเวลาไปขึ้นของนะเพื่อนๆเนาะ โอเค
แค่นะ
สมบูรณ์แบบมากเพื่อนๆนะ โอเค อยู่ แสดงว่าอยู่ไกลใจกลางตัวเมืองเลยนะเพื่อนๆนะ มี ตัวเมืองล้อมรอบนะ นู่นดู ปราสาทชั้นกลางยังอยู่นู่นเลยเพื่อนๆนะ มีกำแพง น่าจะเป็น3ชั้นนะเพื่อนๆเนาะ น่าจะระเบียงคดสามชั้นน่ะ น่าจะ แบบ ความปลอดภัย เนาะ ดู เสาแบบอย่างใหญ่ โอ้โห เผื่อเวลาไว้น้อยนิดเลยเพื่อนๆเนาะ เวลา เราเผื่อเวลาไว้น้อยเกินไป กลางคืนน่าจะสวยเพราะว่าเห็นไฟแสงสีเต็มหมดเลยเพื่อนนะ แล้วสิคะ นู่นองค์กลางนะเพื่อนๆนะ ฝั่งนี้ดูนู่น องค์กลาง โอ้ดูต้น
ตรงนี้สวย
แตงโมตรงนี้สวย
ขึ้นมาสวย
ดู สวยมาก
นักท่องเที่ยวเยอะเลย
เฮ้ยกระรอก กระรอกอยู่ตรงต้นไม้ตรงนี้
ตรงนี้น่าจะเป็น โรงงานนะ ที่เขาผลิตนะ
นี่ไงบ่อเก่า สระ อาบน้ำสมัยก่อนเมื่อก่อน นี่ท่อ PVC สมัยอยุธยา ท่อสมัยอยุธยา
ไหน
<laughs> พ่อ <laughs> เดี๋ยวก็ด่าพ่อมึงซะเลย <laughs> โอ้โหใหญ่มากเพื่อนๆเนาะ โอเคเนาะเพื่อนๆเนาะ ดูแบบ ใหญ่จริงๆใหญ่จริงๆ โอเคนะเพราะว่าการ์ดผมน่าจะ เต็มแล้ว โอ้โหใหญ่
ที่เก็บคัมภีร์
โอเคครับ
นี่ทางนี้ค่ะ
น่าจะพอแค่นี้นะ
ที่เก็บคัมภีร์
อ๋อ ที่เก็บคัมภีร์เหรอ
บรรลัย
อ๋อ โอเคนะครับ สวัสดีครับ